นะวันนี้อากาศเย็นลงนะ เช้านี้อยู่ที่ 20 องศา ในขณะที่ ญี่ปุ่นจีนอะไรหิมะตกหนักนะอากาศเย็นจัด ผิดปกตินะ ที่อื่นผิดปกติของเราเริ่มเป็นปกตินะ เพราะปกติของเมืองไทยเมื่อก่อนก็จะ อากาศก็จะ หนาวกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ ยาวไปจนถึง ใกล้ๆสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะปกติก็จะเป็นอย่างนั้น นะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีอยู่3ฤดู ที่อื่นก็จะมีอยู่4ฤดูอย่างเงี้ยนะ ในความ สบายของเราเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เรา เป็นคนประเภทแบบเนี้ยนะฮะ เรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ เราไม่ต้องเก็บอาหารไว้ตลอดฤดูหนาวอย่างเงี้ยนะแต่เราไปดูของ ฝรั่งเขานะแถวยุโรปอย่างเงี้ยนะก็จะเห็นสภาพอย่างนั้น อย่างเช่นฟางข้าวอย่างเงี้ยนะ หรือหญ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะ ตัดกันแล้วก็ม้วนกันเป็นก้อนใหญ่ๆเอาไว้ให้ปศุสัตว์ นะพวกวัวพวกแพะพวกแกะอะไรพวกนี้ ไปกินในฤดูหนาวเพราะฤดูหนาวในหิมะตก นะต้องมีโรง นะที่เขาเรียกว่าฟาร์มนะ ฟาร์มในความหมายของเขาไม่ใช่แค่ทุ่งนานะ แต่ต้องมีโกดังขนาดใหญ่เอาไว้เก็บสัตว์เลี้ยงในฤดูหนาว นะฤดูหนาวเนี่ยออกมาข้างนอกไม่ไหวสัตว์ตายหมดนะก็ต้อง มีหญ้าไว้เลี้ยงอยู่ตลอด และด้วยความอากาศที่ ความที่อากาศเขาหนาวเนี่ย หญ้ามันก็จะเขียวของมันอยู่เงี้ยนะอยู่ตลอดเวลามันแช่ตู้เย็นไว้ตลอด นะถ้าเห็นแถว บางที่ที่มันไม่ได้ นะ มีความสะดวกสบายเหมือนแถวยุโรปเนี่ยอย่างเช่นในแถบ เนปาลทิเบตอะไรพวกนี้นะเขาก็จะเก็บ หญ้าเก็บฟางไว้บนหลังคา บ้านเขาซึ่งส่วนมากก็จะเป็นบ้านดิน ข้างนอกก็จะดูเหมือนมันแห้งอ่ะแต่พอแกะออกมาข้างในเนี่ยยังเคี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะ ในความลำบากเนี่ยเขาจะต้องวางแผนเตรียมตัว ล่วงหน้า นะ เวลาเราได้ยินข่าวทำไมฤดูหนาวนี่ ยุโรปทำไมถึงลำบากนะถ้าไม่มีแก๊สใช้อย่างเงี้ยนะอย่างตอนนี้ซื้อแก๊ส จากอเมริกาอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันขนส่งมา 20,000 กิโลนะ ที่เมื่อก่อนนี้ใช้จากรัสเซีย ที่ขนส่งผ่านท่อแก๊สมาประมาณสัก 2,000 กิโลซึ่งราคามันก็ต่างกันมาก อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะเพราะฉะนั้นยุโรปก็ย่ำแย่เศรษฐกิจย่ำแย่เพราะว่าราคาแก๊สแพง แต่ว่าในช่วงฤดูหนาวเงี้ยก็ต้อง ใช้แก๊ส ตลอดเวลานะส่วนหนึ่งก็ใช้จาก พลังงาน หมุนเวียนนะ จากแสงแดดมั่งจาก ลมบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่า ในยุโรปเองแดดก็ไม่ค่อยจะมีนะก็อาศัยพลังลมซึ่งมันก็ไม่พอใช้ นะก็ต้องอาศัยแก๊สนะพอแก๊สราคาแพงปุ๊บก็ลำบากแล้วทีนี้เพราะอะไรเพราะว่า ไม่งั้นน้ำในท่อประปาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง มันจะต้องอุ่นอยู่แง่อยู่ตลอดเวลานะ ฮีตเตอร์ต้องเปิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนจะมีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ก็ต้องเปิดอยู่อย่างนั้น นะ เขาต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะสมัยก่อนไม่ได้มีฮีตเตอร์มันนี่มีไฟฟ้าใช้ก็จะเห็นว่าเขาจะต้องเก็บฟืนไว้กองมโหฬารพันลึก นะแต่เราเคยดูหนังฝรั่งก็เห็นภาพอย่างนั้น จะต้องตุนอาหารไว้ตลอดฤดูหนาว เพราะมันไปไหนไม่ได้ นะแต่ของไทยไม่เป็นอย่างนั้น นั่นท่าน ที่ฝรั่งก็เจริญกว่าไทยก็เพราะอะไรเพราะว่าให้ความลำบากนี่แหละนะ มันสอนให้เขาต้องรู้จักวางแผนล่วงหน้า นะต้องบอกคนไทยมันสะดวกสบายนะในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปากซอยมีเซเว่น นะเพราะฉะนั้นไม่อดไม่อยากมีกินตลอด24ชั่วโมง มันเวลาพวกประเทศหนาวมาเที่ยวเมืองไทยชอบมากนะก็เกาหลีญี่ปุ่น ยุโรปอะไรก็แล้วแต่อเมริกาอย่างเงี้ย นะพอเมืองไทยชอบเพราะอะไร มันมีให้กินอยู่ตลอดเวลา ถึงร้อนก็ไม่ใช่แต่ร้อนแทบตายเหมือนแถวตะวันออกกลาง50กว่าองศาอย่างเงี้ยนะ ร้อนก็พออยู่ได้หนาวกัน ไม่พอให้ตายนะ ของเขานี่ถ้าหนาวนี่มันหนาวตายจริงๆนะสมมติว่า ขับรถไปน้ำมันหมดกลางทาง ตอนคืนนะไม่พ้นคืนนั้นนะตาย อยู่ไม่ได้ นะแถวลาดักนะแถวแคชเมียร์เนี่ยเราจะได้ยินข่าวเวลาที่ หินมันถล่มลงมาปิดทางแล้วรถมันต้องติดอยู่บนเขาอย่างเงี้ยนะ คนอินเดียที่ไปเที่ยวแถวนั้นก็จะตายกันเป็น หลายสิบศพนะติดอยู่ในรถนั่นแหละนะแข็งตายนะหนาวจัด นะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีการเตรียมตัวนะ แต่ของเราไม่เป็นอย่างนั้นนะ หลวงพ่อปอประยุตโตเคยเขียนเรื่องพวกนี้ไว้ว่าฝรั่งเจริญ กว่าเราไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะความลำบากนี่แหละนะมันทำให้เขาต้อง วางแผนล่วงหน้าต้องคิดค้นวิทยาการสมัยใหม่ ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทำให้ชีวิตอยู่รอดได้ นะในเรื่องของวัตถุเนี่ยเขาถึงเจริญกว่าเราเนี่ยทีนี้ถ้าเรามาดูในเมืองไทย หรือในแถบอาเซียนเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะแถวนี้มันแสนสบายนะ นะประชากรทั้งได้เยอะกระจุกอยู่ตรงนี้มากมายมหาศาลนะอินโดนีเซียมาเลเซีย นะลาวเขมรพม่าไทยแถบนี้ นะอุณหภูมิคล้ายๆกันหมดนะ หนาวก็ไม่หนาวเกินไปร้อนก็ไม่ร้อนเกินไป นะอากาศมันร้อนชื้นนะ หนาวก็ไม่ใช่หนาวแห้งซะจนผิวแตกใช่ไหมหนาวก็ยังมีความชื้นอยู่อย่างเงี้ยสังเกตดู นะเราก็เห็นว่าโอ้ คนแถบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ยกเว้นว่า นะบางประเทศที่ เคยตกเป็นเมืองขึ้นของคนอื่นเขามาก่อนอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่นเวียดนามเนี่ยแหละ ตกมาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี่ ช่วงล่าอาณานิคมนี่ นะ ได้ทั้งลาวทั้งเขมรทั้งเวียดนามนะแต่ว่า นะเขมรกับเวียดนามนี่ เขมรกับลาวนี่ไม่เอานะยึดครองอยู่ไม่นานนักก็ทิ้งไป แต่พยายามที่จะยึดครองเวียดนาม ไว้ให้นานที่สุดนะเขาต้องรบราฆ่าฟันกว่าจะ มีอิสรภาพได้ประกาศเอกราชได้นะเพราะฉะนั้นเขาจึง มีความภาคเพียรอะไรกันสูงมาก นะ ตอนนี้เมืองไทยเราก็ต้องไปแข่งกับเวียดนามแต่นี้เวียดนามเขาแข่งกับอะไรเขาแข่งกับสิงคโปร์ นะซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะสิงคโปร์เกาะเล็กๆทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองกว่าไทยเรา นะก็เพราะอะไรเพราะทรัพยากรในบ้านเขาไม่มีเลยทุกอย่างต้องซื้อหมดแม้กระทั่งน้ำจืด ไฟฟ้าน้ำจืดต้องซื้อจาก ต่างประเทศทั้งนั้น นะเพราะเขาก็ดิ้นรนพยายามที่จะเสริมศักยภาพด้านอื่นนะอย่างเช่นด้านวิชาการ นะการศึกษาอะไรของเขาเนี่ยก็จะ สูงกว่าของไทยเราเยอะนะ ตอนนี้ก็เราสังเกตได้ปัญหาที่ตอนนี้ที่เรามีก็คือปัญหาคนต่างด้าวนะ เพราะอะไรเพราะความสบายของคนไทยนี่แหละงานหนักกูไม่เอางานเบากูก็ไม่สู้สักอย่างเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้หมดเลยสังเกตดูเถอะ ตัวอ้วนๆป้อมๆกล้ามเนื้อไม่มีนะเพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นั่นวันๆก็เล่นเกมอยู่กับโทรศัพท์มือถือไปอย่างเงี้ยนะ นายจ้างก็ไม่อยากจะจ้าง พอจ้างแล้วคนไทยมันมากเรื่องขี้เกียจกูก็ไปจ้างพม่าลาวเขมรแทน แล้วเราก็เอาแต่กดด่ากันว่ามีแต่ผู้อพยพ เต็มเมืองแล้วเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะเราสังเกตดูนะ ในอเมริกาในแคนาดาในออสเตรเลียอะไรเงี้ยประกาศรับผู้อพยพที่มีคุณภาพนะ ไปลงทุนบ้านเขา นะ ไปทำงานอยู่ที่บ้านเขาอะไรเงี้ยนะพยาบาลเนี่ยอย่างแถวออสเตรเลียนี่รับพยาบาลจากต่างประเทศเข้าไปนะ คนในประเทศไม่มีใครอยากทำ นะหรืองานอย่างอื่นเนี่ยเราสังเกตดูได้งานก่อสร้างงานอะไรพวกนี้ งานหนักๆทั้งหลายคนในประเทศไม่อยากทำมันไม่เหมือนยุคก่อนที่ นะคนมันลำบากลำบน นะแต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ นะเขาก็พยายามที่จะนะ คือไม่ทำงานอะไรกันนะเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เขาจะต้องรับ คนอพยพอย่างคนไทยเราอยู่บ้านเราก็ขี้เกียจนะแต่พอไป นี่เป็นผีน้อยอยู่เกาหลีมั่งอยู่ญี่ปุ่นมั่งอะไรเงี้ยโอ้ยขยัน อยู่อเมริกาเนี่ยนะตอนนี้ก็มีคอนเทนต์หนึ่งนะ ในเกาหลีนะคอนเทนต์จับผีน้อย นะพวกเกาหลีก็จะออกไปล่าตาม หอพักนะมีคนไทยที่หลบ หนีเข้ามาอยู่ในบ้านเขาเยอะแค่ไหนอะไร นะ พอจับได้ก็ถูกส่งตัวกลับมาอะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะ บางคนเขาก็เห็นด้วยบางคนเขาก็ตำหนิติติง พวกนี้เขาก็มาทำงานหาเงินส่งกลับบ้านนะ แม้จะเข้ามาอยู่อย่างผิดกฎหมายแต่เขาก็ไม่ได้ทำผิด กฎหมายอะไรอย่างอื่นไม่ได้เป็นอาชญากรอะไรเงี้ยไม่ได้มาค้าขายยาเสพติดไม่ได้มาขายตัวอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ นะ มันปัญหาอย่างเงี้ยจะมีทั่วโลกเนี่ยนี่คือ globalization นะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั่วโลกตอนนี้นะ บ้านเมืองไหนที่สะดวกสบายคนก็แห่เข้าไปอยู่กัน บ้านเราก็ไม่ใช่น้อยเราก็เห็นข่าวอยู่ประจำรัสเซียก็ยึดครอง นะแถวพัทยาอย่างเงี้ยนะ แถวภูเก็ตอย่างเงี้ยนะ สองสามวันที่ผ่านมาได้ยินข่าวพวกอิสราเอลเข้าไปอยู่แถวอำเภอปาย แม่ฮ่องสอนนี่เยอะแยะไปหมดตอนนี้ไปกลางอยู่ในโรงแถวโรงพยาบาลที่ปายเป็นต้น นะเข้ามาอยู่กันเยอะนะเพราะอะไรเพราะสะดวกสบาย นะค่าครองชีพก็ถูกกว่าบ้านเขาเยอะนะ แสนสบายมีกินมีใช้ เจ็บไข้ได้ป่วยอยากจะเข้าโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ นะบ้านเขาต้องผ่าน คลินิกก่อนหรือผ่านร้านขายยาหมอต้องเขียน ส่งตัวไปซะก่อนถึงจะเข้าไปโรงพยาบาลได้อะไรเงี้ยกว่าจะนัดได้อะไรเป็นเดือนๆเงี้ยบางทีตายไปแล้ว กว่าจะรักษาได้แต่บ้านเราที่ ขอให้มีตังค์อย่างเดียวไปเมื่อไหร่ก็ได้เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ในความสะดวกสบายนี่แหละมันกำลังฆ่าคนอยู่นะ เราสังเกตดูที่ทำไมเดี๋ยวนี้คนเป็นมะเร็งเยอะนะ สถิติที่เขาออกมาใหม่สุดเลยก็คือคนอายุน้อยกว่าเมื่อก่อนนี้50กว่าเนี่ยถึงจะเริ่มเป็นมะเร็งกันเดี๋ยวนี้อายุ20กว่า เป็นมะเร็งกันเยอะแยะไปหมดตอนนี้20กว่า30กว่า เป็นเพราะอะไรเพราะอย่างแรกเลยคือ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นั่งเล่นเกมกินแล้วก็ นั่งดูมือถืออะไรเงี้ยนะไม่ทำงานทำการอะไร นะ มันก็บอกเป็นเพราะไอ้นู่นเพราะไอ้นี่เดี๋ยวนี้สังเกตดูเถอะ นะเมื่อก่อนบอกว่าสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปอดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสูบหรอก เดินออกจากบ้านก็เป็นมะเร็งปอดได้แล้วมา PM 2.5 เยอะแยะไปหมดตอนนี้ นะฮะ เดี๋ยวนี้ใครก็เป็นกันได้แล้วมะเร็งนะมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดใช่ไหม มะเร็งมดลูกมะเร็งลำไส้ นะ เพราะอะไรเพราะว่า มันเราใช้ นะสังขารร่างกายของเราเนี่ยผิดประเภทตอนนี้นะ ร่างกายมนุษย์ที่จะต้อง วิ่งล่าสัตว์สมัยก่อนนี้นะ ต้องถือหอกไล่ ตามสัตว์นะมันก็ได้ออกกำลังกายเห็นไหม นะกินพอประทังชีวิตอยู่ได้นะร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวนี้มันกินทั้งวี่ทั้งวันนะหิวอะไรก็สั่งแก๊บมากินอะไรเงี้ยนะ มันเลยกลายเป็นว่าเราป่วยกันได้ง่ายกินของทอดของหมักอะไรสารพัดนะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยน นะเพราะสังคมเปลี่ยนนะ วิถีชีวิตของมนุษย์ทั้งโลกมันเปลี่ยนไปหมดตอนนี้มันคล้ายกันหมดทั้งโลกแล้วนะ มันไม่ใช่ เป็นเฉพาะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเราไม่รู้นะอย่างจีนก็คิดว่าเองนี่โอ้เป็นสุดยอด ผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะวันดีคืนดีก็ถูก คนอังกฤษซึ่งเกาะเล็กนิดเดียว เล็กกว่า เกาะภูเก็ตเราด้วยซ้ำไปนะมีเทคโนโลยีทางการทหารนี่สูงกว่านะมายึดครองจีนได้อย่างเงี้ยตอนยึดครองอินเดียได้อย่างเงี้ย นะ ตอนนี้คนก็เริ่มตาแตกตื่นกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะเมืองไทยเราเหมือนกันสมัยการที่4ที่5ก็เริ่มส่งลูกหลานไปเรียนในต่างประเทศแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ นะไม่งั้นเราจะต้องถูกยึดครองนะ เพราะฉะนั้นพอประเทศเราเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร ไม่เคยลำบากลำบนไม่เคยถูกบีบคั้นจาก อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยนิสัยเราก็เลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะดูญี่ปุ่นอย่างเงี้ยดูเยอรมันอย่างเงี้ยที่ ต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอะไรแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ไอ้พวกนี้เขาพัฒนาประเทศชาติได้อย่างรวดเร็วนะ GDP ทำไมเขาสูงอะไรเงี้ยเทคโนโลยีเขาสูง เพราะไอ้ความลำบากนั่นแหละบีบคั้นเขาให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นเกาหลีใต้อย่างเงี้ยนะ ลำบากลำบนต้องรบกับเกาหลีเหนืออยู่เป็นร้อยปีเนี่ย นะมันเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้จนกลายเป็นว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเงี้ยนะ นะ ของเราก็จะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอีก100 ปีนะ <laughs> ไม่พัฒนาสักทีก็เพราะเหตุอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าที่จริงคนไทยไม่ใช่คนโง่ นะ คนไทยไม่ใช่คนโง่นะเราสามารถเราได้มี นะ มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเยอะเราสังเกตดูแล้วกันนะโฆษณาของไทยหนังไทยตอนนี้ตีตลาดโลกได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะสังเกตดูนะ ฝรั่งเริ่มสนใจแล้วความคิดของคนไทยสร้างสรรค์โฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยโอ้สร้างสรรค์ น่าสนใจ นะแต่ว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในอย่างหนึ่ง และนิสัยของคนไทยอย่างหนึ่งก็คือถ้า ไม่มีไฟลนก้นเราก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกันอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขี้เกียจเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะ นะนี่คือนิสัยของคนไทยเราใช่ไหม ไปดูของจีนนี่เขาแข่งกันจะตายนะ ทำไงนี่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เพราะประชากรเขาเยอะนะ เพราะถ้าจบมหาวิทยาลัยชั้นนำเขามีโอกาสสูงที่จะได้ เข้าไปทำงานในหน่วยงานองค์กรที่ดีๆนะ ของไทยเราสบายนะ นอนหอพักนะค่าหอค่ากินเดือนเดือนนึงแพงกว่าพวกที่จบปริญญาตรีแล้วออกมาทำงานซะอีกนะทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอจบปริญญาตรีแล้วแต่เงินเดือนน้อยกูก็เลยไม่อยากทำนอนเกาะพ่อแม่กินดีกว่าสบายดีอย่างเงี้ยนะ มันกลายเป็นอย่างนั้นไปหมดนะตอนนี้ นะเราก็ดูตัวเองแล้วกันเราติดสุขติดสบายเกินเหตุไหมกินดีอยู่ดีเกินไป การภาวนาก็ไม่มีอะไรพัฒนาสังเกตดูเถอะถ้าเราตามใจตัวเองเกินไปนะ อันนี้เรื่องภายในนะ แต่ถ้าเกิดว่า กินน้อยนะนอนน้อยนะ มันก็จะมีความเพียร นะมีความ ฝึกฝนอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะ มากกว่าคนอื่น เขาเนี่ยไปสังเกตดูไปดูทำไม วัดป่าเขาถึงทำยอมให้พระลำบากไม่บางวัดไม่ติดไฟฟ้าให้ใช้ด้วยซ้ำไปบางทีมีไฟฟ้าแต่ยกคัทเอาท์ลงไม่ให้ใช้ นะเพราะต้องการให้อยู่อย่างลำบาก พอไม่มีพัดลมเปิดกูนอนไม่ได้แล้วกูต้องลุกขึ้นมานั่งสมาธิแล้ว อย่างเงี้ยนะถ้าพัดลมเปิดกูก็เป่านอนหลับสบายทั้งวันแค่นั้นเอง กินมื้อเดียวเดี๋ยวพอท้องหิวมันนอนไม่หลับแล้ว มันต้องลุกขึ้นมาทำความเพียรแล้วถ้ามันกินอิ่มก็ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็มีอยู่แค่นั้นหลับทั้งวัน นะ นั่นคือผลที่มันตามมานะความสะดวกสบายมันฆ่าคนอย่างนั้นติดสุขมันก็ทำลายคนนะ อ่ะสวดมนต์กัน